ในการทำข้าวหลามของชุมชนพระงามจังหวัดนครปฐมนั้นใช่ว่าเพียงแค่กรอกข้าวเหนียวลงกระบอกแล้วนำไปเผาเท่านั้น แต่มีภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมา รวมถึงความพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มเตรียมวัตถุดิบ จนกระทั่งออกมาเป็นข้าวหลามอันหอมหวาน จึงทำให้ข้าวหลามชุมชนพระงามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน และนอกจากความอร่อยแล้วข้าวหลามชุมชนพระงามยังเน้นเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญอีกด้วย เมื่อตัดกระบอกไม้ไผ่ด้วยเลื่อยแล้ว จะปิดจุกด้วยใบตองแห้งทันที เพื่อป้องกันแมลงต่างๆ ที่จะเข้าไปอาศัยอยู่ในนั้น และกลิ่นหอมจากใบตองแห้ง ก็จะช่วยเพิ่มความหอมของข้าวหลามในกระบอกด้วย ส่วนกระบอกไม้ไผ่จะต้องนำมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นครับ เพราะไม้ไผ่ที่ซื้อมาจากที่นี่มีเยื่อไผ่หนาและปล้องใหญ่ เมื่อผ่านการเผาแล้วข้าวหลามจะมีผิวเรียบและเคาะออกจากกระบอกได้ง่าย เมื่อกระบอกของเราสะอาดแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนของการกรอกกันบ้างครับ ลงไปเลยครับ ขั้นตอนการกรอกนะครับ เราก็จะมีทั้งกะทิข้าวเหนียว แล้วก็มีถั่วดำใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เทคนิคง่ายๆก็คือใช้นิ้วใช่ไหมครับ ในการกดเพื่อไม่ให้ข้าวหลามนี้แน่นจนเกินไปเมื่อเวลาเผาเสร็จนะครับ รสชาติก็จะไม่อร่อย จะไม่กระแทกเด็ดขาดครับ มาเสร็จแล้วนะครับเราใช้ใบตองแห้งนี่แหละครับ ปิดจุกให้แน่นพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแน่นจนเกินไป แล้วก็เผาเสร็จแล้วจะได้กลิ่นที่หอมมากๆเลยทีเดียวครับ ส่วนผสมอย่างน้ำตาลเกลือถั่วดำกะทิ ทุกชนิดต้องเลือกคุณภาพที่ดีที่สุดเท่านั้นครับ โดยเฉพาะข้าวเหนียวต้องเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู เพราะมีเม็ดเล็กมีความอ่อนนุ่มในตัวข้าวเหนียวต้องนำมาแช่ 3 ชั่วโมง และล้างจนมั่นใจว่าไม่มีเศษผงตกค้าง การแช่น้ำถึง 3 ชั่วโมงนั้นก็จะทำให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิเข้าไปอยู่ในเม็ดข้าวเหนียวอย่างทั่วถึงทั้งกระบอกครับ การบรรจุข้าวเหนียวลงกระบอกแบบนี้นะครับทำไมแม่แอดถึงต้องมีห้องที่ปิดมิดชิดขนาดนี้ครับ
เพื่อความสะอาดค่ะ
ครับ
เพื่อความสะอาดและถูกต้องตามที่สาธารณสุขเขากำหนดให้เราด้วย คือว่าต้องวางสูงจากพื้น 60 เซนแล้วก็มีห้องบรรจุมีมุ้งลวดมีประตูปิดเรียบร้อย
ครับ
โดยปกติแล้วในห้องนี้จะมีคนทำอยู่ข้างใน แล้วถ้าคนจะดูข้างนอกส่วนมากจะให้ดูข้างนอกไม่ได้ให้เข้ามา
โอ้จะเข้ามาแบบอย่างนี้ไม่ได้เพื่อรักษาความสะอาดที่แบบว่าจริงๆ
ค่ะจะค่ะแล้วก็ต้องมี ใส่หมวก
ผ้ากันเปื้อน
แล้วก็ผ้ากันเปื้อน
ถุงมือนี่เป็นพลาสติกใช่ไหมครับผม
ค่ะค่ะเรียบร้อย
โหแม่แอดครับถ้าซื้อข้าวหลามไปทานนะครับข้าวหลามนี่มีอายุกี่วันนะครับ
ข้าวหลามเนี่ยเหรอคะข้าวหลามเนี่ยเราจะบอกได้อยู่ได้เต็มที่คือข้าวหลามเนี่ยจะอยู่ได้แค่2 ขวบ
2 ขวบ2 ปีอะครับ2 ขวบ
ไม่ใช่ค่ะคือว่าถ้าอย่างข้าวหลามค้างคืนเนี่ยเราก็เรียกว่า1 ขวบอย่าง1 วันเราก็เรียกว่า1 ขวบถ้าข้าวหลามค้างคืนเราก็จะบอกว่าข้าวหลามนี้มัน2
อ๋อ
ขวบแล้วนะ
ครับอ๋อไม่ใช่ว่าเป็นปีเป็นวันเป็นวันเป็นคืนใช่ไหมครับเป็นคืน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นวันนะคะแต่ทีนี้ว่าเราก็จะเรียกกันว่าถ้าข้าวหลาม2
อ๋อ
ขวบก็คือว่าข้าวหลามเนี่ยค้างคืนมาแล้ว
ชมรมข้าวหลามนครปฐมที่เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ทำข้าวหลาม มีหน้าที่ปรับปรุงและพัฒนากระบวนการผลิต รวมทั้งมีการตรวจสอบคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปครับ โดยล่าสุดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมให้ข้าวหลามผ่านหลักเกณฑ์มาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้รับเลขเครื่องหมายอย.เป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย พี่องอาจครับข้าวหลามพระงามของเรานี้ถึงต้องมีการตั้งชมรมกันเลยเหรอครับ
ชมรมคือมีวัตถุประสงค์ให้ความรู้ เสร็จแล้วก็ให้ทำเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
ราคาสามารถควบคุมได้นะฮะไม่มีการ แย่งกันไปแย่งกันมาแย่งลูกค้ากันไปกันมาเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ทำยังไงก็ได้ให้ข้าวหลามเนี่ยฟื้นขึ้นมาอย่างเก่า ขณะนี้พูดง่ายๆว่าข้าวหลามก็ฟื้นฟูขึ้นมา เพราะเมื่อก่อนเนี่ยทุกหลังคาเรือนเนี่ยทำเป็น
ครับ
ครอบครัวคือเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้พัฒนาโดยที่ว่าเมื่อเขารู้ว่ารายละเอียดข้าวหลามเราเนี่ยสามารถฟื้นคนที่บางครั้งเนี่ยออกไปจากชุมชนนี้ อาจจะไปแต่งงานที่อื่นไปได้สะใภ้ได้เขยที่อื่น ก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร
ครับ
ก็เอาอาชีพเดิมเนี่ยคือข้าวหลามเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ถึงว่าทุกแห่งที่ว่า ทำตรงเนี้ย ข้าวหลามตอนนี้รู้สึกจะไปได้ ดีที่สุดคือหลังจากเราตั้งชมรมกันแล้ว
วันนี้ชมรมข้าวหลามนครปฐมจึงเป็นตัวกลางช่วยตรวจสอบ ดูแลคุณภาพข้าวหลามให้เป็นมาตรฐานเดียวกันครับ โดยเฉพาะเรื่องรสชาติแบบดั้งเดิม ที่เป็นเอกลักษณ์ของนครปฐมคือรสหวานมันเค็ม และยังได้พัฒนาเมนูของข้าวหลามนครปฐมเพิ่มขึ้นมาอีก โดยมีข้าวหลามกระเพรากุ้ง และข้าวหลามเขียวหวานไก่ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่ากับข้าวหลามด้วย ใครผ่านไปผ่านมานครปฐมก็สามารถหาซื้อรับประทานได้เลยนะครับ